สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เจอกันยามเช้านะครับพอดีวันนี้มีนัดส่ง ขนมจีบนะครับให้ลูกค้านะ วันนี้ลูกค้าโดยสารมากับขบวนรถด่วนที่ 84 นะครับ ทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ก็อยู่ที่ราชบุรีนะครับตอนนี้ขบวนรถกำลังจะเข้าจอดนะ มาตามเวลาเลยนะครับ 6:45 น.นะ ฝนก็ตกแต่เช้าเลยนะครับ ต้องอาศัยร่มต้นไม้นะบังฝนนะครับตอนนี้ เห็นแสงไฟแล้วนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปก็น่าจะเป็นขบวนที่721นะ ให้ทำไมสั้นจุดจู่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอ้แสงไฟสว่างมากเลยนะครับ QSY นะ5248นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ นู้น นู้น
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
นู่น นู่น ส่งเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจอดรออีกประมาณ10 นาทีนะครับ รอเวลานะ ตอนนี้ 6:54 นะครับก็เดี๋ยวกำหนดจะออกตอน 6:55 นะ
สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ออกตามเวลาเลยนะครับ ตอนนี้รถด่วนที่8384ก็ พ่วงตู้นอน JR West ตลอดเลยนะ แสดงให้เห็นนะครับว่าผู้โดยสารนี้เดินทางกับ รถตู้นอนนี้เยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูชั้น3กันนะครับว่าผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะ โอ้เยอะเลยนะครับ พ่วง14 คันนะ ตู้นอนแอร์ก็ แน่นๆเลยนะครับ7 คันนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ